สวัสดี วันนี้เรียน TOT
ฟังอาจารย์อธิบาย
เดี๋ยวจะพาไปดูอาจารย์เนี่ยดูอาจารย์กำลังอธิบายข้อสอบ แล้วก็
เอาดูข้อนี้มีตัว
ฟัง นั่งเฉยๆนั่งเฉยๆ
อืม
มากกว่าหรือแล้วก็น้อยกว่า
อะไร
เนี่ยทำไร้สาระเนี่ย
แต่โจทย์นี้เขากำหนดให้ a เท่ากับ
ไหน
แชทเฟซเฟซเฟซ
5 b เท่ากับ 10 c เท่ากับ3
ใช่ไหม ใช่ดูใช่ดูใช่
ดูแชทดูแชท
a มากกว่า b หรือ b ใช่ไหม
นี่มีอะไรทำเงียบมากเงียบมากดูได้ดูได้เงียบทุกช่องค่ะเงียบทุกช่อง
a มีค่าเป็น
เงียบมากอะ
เซตออนแต่แล้วโอ้ไม่เยอะไม่เยอะ
ไปทำอะไร
ไม่มีใครทักเลย
ดูสิชีวิตเศร้า
ฉันเอายังไม่มีใครทักเลยมึงเอาลงเฟซให้ไอ้สัตว์ถ่ายหน้า
ๆไม่มีใครทักด้วยไม่มีใครทักด้วย
เธออาจมีโลกโอ้ยเธอจะไปแต่ฉันมีเหตุผลเดียวที่ให้เธอก็อยากจะขอลองคุยกับเธอได้ไหมก็ยังไม่รู้ว่าเธอเองจะคิดเช่นไร
พอมากพอมากบายแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายสิ